สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ 18 สิงหาคม พศ 2565 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GU สำหรับกราฟ GU แท่ง day วันนี้มีแรง sell นะคะ มาจาก area แนวต้านค่ะ สงสัยจะขึ้นต่อไม่ได้ มีการกดราคาลงมา เดี๋ยวเราไปดู H4 H4 นั้นนะคะ ต้องบอกว่า H4 เมื่อวานนั้นไปเจอแนวต้านนะคะ แล้วกดลงมาตามแผนเป๊ะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู H1 ค่ะสำหรับ H1 ก็อย่างที่บอกว่านะคะโค้ชแพมมองว่าเขาจะลงมานะคะ เพราะว่าไปเจอแนวต้าน H4 สำหรับใครที่ sell มาเมื่อวานก็ฟ้าสวยงามนะคะ แล้วเจอแนวรับก็โยกขึ้นไปค่ะ วันนี้เทรดอะไรคะ อัปเดตใหม่ค่ะ วันนี้เทรดหน้า sell เหมือนเดิมจ้ะนะคะ เดี๋ยวโค้ชแพมจะให้จุดเข้า sell นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างสวยไหมสวยค่ะนะคะแผนการเทรดของเราวันนี้ GU นะคะมอง sell ค่ะนะคะสำหรับใครที่เทรดคู่นี้ก็ฟ้าสวยงามนะ ยินดีกับทุกกำไรนะคะขอให้ท่านมีกำไรในตลาด Forex ทุกวันนั่นคือสิ่งที่เราเข้ามาทำเงินในตลาด Forex นะคะสำหรับโค้ชแพมแล้วเทรดวันต่อวันจบในวันนะคะทำกำไรในวัน ถือว่าเรามาหาเงินในกราฟในทุกๆวันมันสุดยอดแล้วในอาชีพนี้นะคะ เพราะว่านั่งดูกราฟก็ได้ตังค์นะ เพราะว่าไม่ได้ต้องออกแรงอะไรมาก สิ่งที่ต้องออกแรงคือสละเวลาร่ำเรียนศึกษาหาความรู้นะคะจดจ่อกับสิ่งนั้นและเห็นสิ่งนั้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ pattern ต่างๆ มันจะเข้าไปอยู่ในสมองและความคิดของเราตลอดเวลาค่ะ เวลาเรามองปุ๊บมันจะรู้ปั๊บเลยว่าไอเนี้ยตกเป็นส่วนที่ส่วนควรจะ sell และตรงนี้มันเป็นต้านและมันจะลงตรงนี้นะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่โค้ชแพมฝึกฝนตัวเองมาตลอดนะคะโค้ชแพมจะเล่าให้คุณฟังนิดนึงว่าโค้ชแพมเป็นคนที่จดจ่อทำเนื้องานทุกอย่างด้วยความตั้งใจ เวลาทำอะไรแล้วทำสุดตั้งใจจดจ่อเพราะสิ่งที่เราจดจ่อตรงนี้โค้ชแพมบอกคุณได้เลยว่ามันจะตอบแทนเราด้วยความมั่งคั่ง ถ้าเราเรียนรู้มันจริงจังนะคะโค้ชแพมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเทรดเดอร์ทุกท่านตั้งใจและก็คุณจะได้รับผลลัพธ์เพราะสิ่งที่คุณเรียนรู้ในทุกๆวันมันคือประสบการณ์และคือเส้นทางที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในอาชีพการเป็นเทรดเดอร์ค่ะ นี่คือแผนการเทรดในคู่ GU วันนี้นะคะ ขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวัน ขอให้ท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์ ขอให้ท่านมั่งคั่งร่ำรวยจากการ